สวัสดีครับ ในการสร้างแบบทดสอบออนไลน์นะครับ ให้นักเรียนเข้าสอบนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าสอบนะครับ ครูอาจจะสร้างรหัสผ่านก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ใครก็ได้เข้ามาทำข้อสอบของเรานะครับ คนที่จะเข้ามาสอบได้จะต้องรู้รหัสที่คุณครูส่งให้เท่านั้นนะครับ มีวิธีการทำรหัสอย่างไร เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะไปสร้าง Google Form ขึ้นมานะครับ คลิกไปที่ใหม่แล้วก็ Google Form ครับ จากนั้นก็จะทำเป็นฟอร์มแบบทดสอบนะครับ แล้วก็คลิกลงไปตรงนี้นะครับ ฟอร์มแบบทดสอบครับ ทีนี้นะครับในการเข้าสอบในหน้าแรกนี้นะครับ ให้เราระบุตรงนี้ไปเลยนะครับว่าใส่รหัสนะครับ ใส่รหัสผ่านนะครับสำหรับเข้าสอบครับ เราระบุแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับคลิกไปที่หลายตัวเลือกแล้วเปลี่ยนเป็นคำตอบสั้นครับ จากนั้นตรงนี้ให้คลิกคำว่าจำเป็นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกไปที่ สาม จุดตรงจำเป็นนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ จะมีคำว่าการตรวจสอบการตอบกลับนะครับ ให้เราคลิกลงไปตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราระบุนะครับว่าเราต้องการนะครับจะใส่รหัสผ่านเป็นแบบไหนนะครับ เช่นตัวเลขเป็นข้อความเป็นความยาวหรือนิพจน์ทั่วไปนะครับเช่นนะครับใส่เป็นตัวเลขอย่างเงี้ยง่ายๆก็ได้นะครับ ไปที่คำว่ามากกว่าครับมันก็จะมีมากกว่าหรือเท่ากับอะไรต่างๆนะครับ เราก็อาจจะระบุไปเลยว่าต้องใส่ตัวเลขให้ตรงกัน หรือว่าให้มีค่าเท่ากับนะครับ จากนั้นเราใส่รหัสตัวเลขลงไปเลยนะครับ ว่าตัวเลขในการเข้าสอบรหัสนี้คืออะไรนะครับ สมมุติว่านะครับรหัสที่ต้องการให้สอบนะครับ จะต้องใส่เลขนี้คือ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับถ้ากรอก ห้า หก เจ็ด แปด ก็ผ่านแล้วก็เข้าไปสอบได้นะครับ ถ้านักเรียนไม่รู้รหัสกรอกมั่วๆนะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ครับ ข้อความแสดงผิดพลาดกรณีที่เขาใส่รหัสมาแล้วไม่ถูกต้องเราจะแจ้งว่ายังไงนะครับ อาจจะใส่คำว่านะครับ คุณใส่นะครับ คุณใส่รหัสนะครับ ผ่านครับผิดอย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับจากนั้นก็ใส่สัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะครับ คุณใส่รหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับ กรุณานะครับ อ่าโอเค กรุณานะครับ ใส่รหัส ใหม่ ครับ ก็เป็นการแนะนำว่าคุณยังใส่ไม่ถูกนะครับ ใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ จนกว่ามันจะถูกนะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็ค่อยมาเพิ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มส่วนครับ แล้วก็นะครับส่วนที่ที่ไม่มีชื่อนะครับ ตรงนี้เราค่อยใส่ระบุข้อมูลในการสอบนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะระบุเป็นนะครับ แบบ ทดสอบครับ ท้ายหน่วยครับหรือแบบทดสอบกลางภาคอะไรก็ว่าไปนะครับ จากนั้นก็ค่อยบวกนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนนะครับ ใส่ชื่อครับ สกุล แล้วก็เป็นคำตอบสั้นครับ ตรงนี้ก็ทำไปเหมือนเดิมตามปกตินะครับทำสำเนานะครับ ใส่เลขที่นะครับ แล้วก็นะครับทำสำเนา เป็นชั้นนะครับ แล้วก็ระบุนะครับเป็นหลายตัวเลือกครับ อันนี้ก็ระบุชั้นนะครับม สี่ทับหนึ่งม สี่ทับสองไปเรื่อยๆครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับใส่ชื่อเลขที่ชั้นก็เพิ่มส่วนครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นการเริ่มเข้าสอบแล้วนะครับ ก็จะเป็นเริ่มสอบครับ แล้วก็เริ่มออกข้อสอบข้อแรกนะครับ ก็เพิ่มคำถามไปนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำระบบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับว่าเวลาที่นักเรียนมาที่แบบฟอร์มของเราเพื่อจะสอบนี้จะเจอหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ลองกดไปที่แสดงตัวอย่างดูครับ เมื่อนักเรียนเปิดฟอร์มขึ้นมานะครับ นักเรียนจะเห็นแค่นี้ครับ จากนั้นนักเรียนจะต้องใส่รหัสผ่านเข้าสอบครับ สมมติว่านักเรียนกรอกตัวเลขนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ นักเรียนเดานะครับ ก็กดปุ่มถัดไปนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คุณใส่รหัสผ่านไม่ถูกต้อง กรุณาใส่รหัสใหม่ ก็จะไม่เข้าสอบได้นะครับ แต่ถ้านักเรียนรู้รหัสที่คุณครูส่งให้ก่อนที่จะสอบก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ถ้านักเรียนกรอกถูกนะครับ ก็กดปุ่มถัดไปนะครับ มันถึงจะเข้ามาที่ฟอร์มแบบนี้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็ใส่ชื่อชั้นเลขที่ตามปกติ ก็กดปุ่มถัดไป ก็ไปเข้าสอบได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ ไม่ซับซ้อนนะครับ ทุกคนสามารถที่จะไปประยุกต์ดัดแปลงนะครับ เพื่อให้ข้อสอบของเรานะครับ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ป้องกันคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาทำเล่นนั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ